บอกว่ามามีใช่ไหม โยกโยกโยก
แม่รักลูกนะคะ
อุ้ยรักมากๆค่ะรักที่สุดในโลกเลยค่ะเกาะดีๆสิคะเดี๋ยวตกนะคะ ตกไปหัวแตกนะคะ
กดแม่ทำไมกดแม่ดุแล้ว
เออกดแม่ทำไมแม่ไม่ดุหรอก
จริงๆแม่ไม่จริงนะเออเดี๋ยว
จริงจริงๆลูกจริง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  จริงครับจริงครับ ใครแกล้งลูกแม่วะ
ใครอ่ะกดแม่ทำปากบีบีครับ
เออครับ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  ครับผม ครับผมแม่ขอโทษ โยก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 เข้าไปให้มัน
แม่รักลูกนะคะ
จ้ารักจ้ารักรักมากๆเลยค่ะรักที่สุดในโลกเลยค่ะ
อะไรคะ
เออว่าไงคะว่าไงคะอัดอั้นเหรอลูกอัดอั้นเหรออ๋อพูดพูดพูด พูดเลยอัดอั้นอ่ะพูดเข้าไปพูดเข้าไป ใครแกล้งลูกแม่วะ
ใครอ่ะกดแม่ดุแล้วเขาแม่แม่จริงนะ
เออจริงจริงลูกจริงๆแม่รักลูกจริงๆเนาะ ใช่ไหม
เออเดี๋ยวใครแม่แม่รักลูกนะคะ
ค่ะแม่รักลูกค่ะรักมากๆเลยค่ะ ใครจะไม่รักเนาะลูกตัวเดียวใช่ไหม
ขี้ใส่แม่ใช่ไหม
เออขี้ทุกวันค่ะไอ้ขี้ใส่แม่ทุกวันค่ะ
ใช่ไหมเออเดี๋ยวเอาจริงนะ
ใช่ เออจริงๆลูกจริงๆจริงๆดีดอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ย
บ่นอะไรกดแม่ทำปากบุบบี้บ่นอะไร
เออ <laughs> บ่นอะไร
กดแม่ทำไม
เออกดแม่ทำไมคะ
กดแม่ทำปากบุบบี้บ่นอะไร
เออกดแม่ทำไมแล้วบ่นอะไรคะ บ่นอะไรคะร้องเพลงให้แม่ฟังก่อนเด้อ ร้องเพลงดิโยกโยกโยก
รัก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 
โอ้ยขอบคุณค่ะรักแม่เหรอคะแม่ก็รักหนูนะคะ รัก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 นะ
กดแม่ทำปากบี้
หืมกดแม่ทำไม บอกรักแม่ก่อนเด้อรักปะบอกรักแม่แบบเมื่อกี้ รัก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 นะ
กดแม่ทำปากบุบบี้บ่นอะไร
เออกดแม่ทำไมบ่นอะไรเออ ขออภัยบางคำฟังไม่รู้เรื่องนะครับ น้องไม่ได้ตัดลิ้นนะครับน้องไม่เคยขูดลิ้นนะครับ น้องพูดได้เท่านี้แม่ก็ดีใจ
ฮัลโหลคะกดแม่ทำปากบุบบี้อยู่
เออกดแม่ทำไมคะกดแม่ทำไมคะ นี่ยังไม่ถึงสองปีพูดขนาดนี้ ห้าปีแม่ไม่ฟังหูชา
จริงเหรอจริงนะเออเดี๋ยวก็ถามแม่แก่ทนทำไม
เออจ้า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 ฟังไม่รู้เรื่องเลยลูก พูดอะไร รักกัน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 เนาะ
แม่เอาจะโกหกนะเอ๊ะ
อีใครจะโกหกแม่ไม่เคยโกหกลูกหรอก ใช่ไหมแม่ไม่เคยโกหก
ใครจะโกหกนะจริงนะ
เออแม่ไม่เคยโกหกนะแม่ไม่เคยโกหกนะจริงๆเนาะ แม่รักลูกจะตายเอาหล่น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 เอาเกาะใหม่เกาะใหม่ มีลูกตัวเดียวไม่รักได้ไง หืม มีลูกตัวเดียวไม่รักได้ไง
อะไร
ใครจะไม่รักลูกลูกตัวเดียว
ใช่ไหมถามไม่เอ็มไม่จริงนะ
จ้าจ้าจ้าจริงๆจ้าจริงๆจ้าลูกจริง
กดไม่ทำปากบุกนี่บ่นอะไร
ๆเออบ่นอะไรหนูบ่นอะไรคะเนี่ยหนูบ่นอะไรคะ รักที่สุดในโลกเลย รักจริงๆนะเนี่ย อ่ะเอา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  โยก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 ไหมไม่โยกแล้ว โยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกไม่โยกเหรอ
คะ
จ๋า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  รักกัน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 เนาะ
กดไม่ทำปากบุกนี่นกเขาติ
เออจ้ะจ้ะจ้ะไม่รู้เรื่องเลยอัดอั้นเหรอลูก
กดไม่ทำไมกดไม่ทำปากนี่
เออกดแม่ทำไม แม่รักลูกจริงๆใช่ไหม ใช่ไหม ใครแกล้งลูก
กดไม่ดูแล้วแต่ทน
เออแม่ไม่ดุแม่ไม่ดุแม่ไม่โกรธด้วยแม่ไม่เคยโกรธลูกเลยค่ะแม่รักลูกนะคะค่ะ รักที่สุดในโลกเลยค่ะ
อะไรคะ
ไม่ว่าค่ะไม่ว่า
จริงๆไม่โกรธหรอกจริงนะ
จ้าจ้าจริงๆแม่ไม่โกหกแม่ไม่โกรธหรอกค่ะ พอยังเหนื่อยยังเนี่ยลูก
บอกจะทำปากบุกนี่บ่นนะลูก
เออไม่หรอกลูกไม่หรอกลูกจะห้านาทีแล้วลูกพูดมาเนี่ย
เอ๊ะบ่นนะลูก
อืม เหนื่อยไหมคะหายใจทางไหนคะลูก
กดไม่ทำปากบุกไม่ทำปากนี่บ่นอะไร
เออบ่นอะไรหนูบ่นอะไร ไม่มีใครบ่นนะหนูบ่นอยู่ตัวเดียวเนี่ยค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ลูกใช่หนูพูดอะไรใช่หมดเลย
ใช่แม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะอันเนี้ยอันนี้ใช่เลย
คะเออเดี๋ยวใครอะไรจะโกหกคะ
โอ้ค่ะค่ะไม่มีใครโกหกนะคะไม่มีใครโกหกค่ะ
ถ้าลูกเขาไปถามนะเออเดี๋ยวเขาก็ได้
เออได้ได้ได้ลูกได้อะไรก็ได้หมดละลูกเอ้ย
กดแม่ทำไม
เออกดแม่ทำไมหนูกดแม่ทำไมคะ
กดแม่ดูแล้วแอะลูกเขา
เออ <laughs> เอี้ยงห้านาทีกว่าหนูยังไม่หยุดพูดเลย
ที่ถามเดี๋ยวก็ถามนะ
เออจ้ะจ้ะ
กดแม่ทำปากนี่
อืมห้านาทีกว่าจะหกนาทีแล้วลูกหนูยังไม่หยุดพูดเลย
จูเอ๊ะจู
เออจูงจูงลูกจูงหนาวจ้าจูงหนาวจูงหนาวจูงโอ้ <laughs>
ดีบ่นอะไรบ่นอะไร
หนูดีใจอะไรคะลูก
ลูกรักของแม่
จ้าจ้าลูกรักของแม่ของแม่เอ้ยดูดูดูดีใจ
ทำไมรักแม่รักลูกนะคะ
โอ้ยแม่รักมากๆเลยค่ะดูดีใจอะไรนักหนาเนี่ยลูกนะ
กดแม่ทำปากบุกนี่บ่นอะไร
เออบ่นอะไรหนูบ่นอะไร
กดแม่ทำไม
เออแล้วหนูกดแม่ทำไมคะ
เออเดี๋ยวก็ได้เออเขา
เออจ้ะจ้ะจะมีใครดูคลิปหนูหมดเนี่ย
จริงนะ
เอออะ เขาจะดูคลิปหนูจบไหมเนี่ยสิบนาทีแล้วมั้งเนี่ย
ใครจะโกหกนะจริงนะ
เออใครจะโกหกนาจริงเนาะเออเออเออจ้ะจ้ะจ้ะ
บอกถึงบอกที่ไม่ไม่โกหกจริงนะ
เออแม่ไม่โกหกแม่ไม่โกรธจ้ะ หนูเหนื่อยไหมคะลูก เหนื่อยไหม
ใช่ไหม
เออ
ทำปากทำปากหนูไม่กดนะลูก
เออจ้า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 หนูหนูโกรธแม่หรือเปล่าเนี่ยหนูเป็นอะไรลูก
หนูช่วยกินปากไม่โกหกนะจริงนะ
เออจะโกหกนะจริงเนาะอ่ะอ่ะอ่ะแม่ไม่โกหกแม่ไม่โกหกแม่ไม่โกหกหนูอย่าดึงหางสิคะอย่าดึงหางค่ะแม่ไม่โกหกค่ะอย่าดึงหางค่ะลูกโอ้ยไม่เอานะอย่าดึงหางนะคะแม่รักลูกจะตายเอออ่ะโอเคเหนื่อยแล้วเนาะพอแล้วเนาะเหนื่อยแล้วนะแม่เหนื่อยแล้วนะ